อ๋อซูลูมาจากไหนครับเนี่ย อ๋อซูลูจะเดินมาขอไฟจากท่านประธาน มา เพลงซูลู
ซูลูแซมบาลู ซูลูบาซิกาซูลูแซมบาลู ซูลูบาซิกา ชิงชียาสกเล ยูซีฟาลิกา ชิงชียาสกเล ยูซีฟาลิกาอาบูดาเลมันอากาลู อากาลูเลมันอาบูดา อาบูดาเลมันอากาลู อากาลูเลมันอาบูดา สุมกาลิกาลิกาลิสุมกาลิกาลิกาลิสุมกาลิกาลิสุมสุมกาลิกาลิกาลิสุมกาลิกาลิกาลิสุมกาลิกาลิสุม สุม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  ซูลูแซมบาลู ซูลูบาจิกาซูลูแซมบาลู ซูลูบาจิกา ชิงชียาสกเล ยูซีฟาลิกา ชิงชียาสกเล ยูซีฟาลิกาอาบูดาเลมันอากาลู อากาลูเลมันอาบูดา อาบูดาเลมันอากาลู อากาลูเลมันอาบูดา สุมกาลิกาลิกาลิสุมกาลิกาลิกาลิสุมกาลิกาลิสุมสุมกาลิกาลิกาลิสุมกาลิกาลิกาลิสุมกาลิกาลิสุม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  เราพวกเราสู่วนเวียนไปมาเล่นรอบกองไฟ ไม่มีความสุขใดๆสุขหรือไทยรวมวงเฮฮา สู้ตา สุขสันต์และสุขสันต์ชวนกันเต้นโชว์พอเลิกไปแล้วเรานอนบนไม้บนไม้คอนโซล เรามันพวกซูลู มาอยู่เล่นรอบกองไฟ มีคุณเล็กคุณใหญ่ดูไปก็ไม่เหมือนคน มีทั้งหญิงและชายชายเปลือยกายกันบน เรามาเล่นตัดคนไม่สนดูไฟ แลมแลมแลม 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 แลมแลม
โอ้ ซูลู ไปหันหน้าไปหาผู้ชมใกล้ๆหันหน้าเข้าไป เดินเข้ามา เดินเข้ามา เดินเข้ามา
ตามบทต้องเดินออกไปครับตามบทตามบทต้องเดินออกไปครับ
เดินไปหาผู้ชมครับ
โอ้ยซูลูจับบทไป
ซูลูเดินเข้ามา เดินเข้ามาหากองไฟซูลู
ตามบทต้องเดินเข้ามาหากองไฟแล้วครับ
อ้าวซูลูคุกเข่า กราบฟ้าดิน ซูลูกราบฟ้าดินครั้งที่หนึ่ง กราบ กราบฟ้าดินครั้งที่สอง กราบฟ้าดินครั้งที่สาม ไอ้เจ้าหน้าที่ที่ค่ายโรงเรียนที่สารวัฒน์ ไฟลุก ขอเสียงปรบมือนะครับ เอา ซูลูกลับเข้าสู่ป่าได้
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นแจ่มจ้า สุกุราเมื่อเรามาพร้อมหน้ากัน คืนวันนี้มีสุข